แต่ข่าวหนูก็ ไม่มีอะไรจะอยากจะพูดกับถึงพี่บัวขาวอีกแล้ว แต่ตรงเนี้ยค่ะหนูอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจหนูแล้วก็คือ เหมือนกับคิดลองเปรียบเทียบดูว่าถ้าเกิดเป็นเขาแล้วอยู่ในสถานการณ์แบบหนูเนี่ยเขาจะคิดยังไงเขาจะทำยังไงแล้วเขาจะรู้สึกยังไงมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างภาพที่ออกมาในความสัมพันธ์ของเราได้มีความสัมพันธ์อะไรที่มันมีแบบ หลุดออกมา
เรื่องความสัมพันธ์หนูก็เหมือนเดิมค่ะยังยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่ได้เป็นรายการส่วนเรื่องภาพที่ออกมาเนี่ยก็ คือมันก็เป็นอดีตไปแล้วแล้วซึ่งถ่ายก่อนที่หนูจะบอกว่าชีวิตนี้จะไม่มีคำว่าพี่บัวขาวอีกหนูก็ยังไม่อยากพูดถึงมันอีกอะค่ะ
แปลว่าอดีตเคยคบกันหรือเปล่าคะ
ก็ไม่เคยคบค่ะ
เห็นส่ง love love กันในมัน
หนูคิดว่า จากรูปใหม่ที่เพจบัญชาเมฆได้โพสต์ถึงพี่บัวขาวก็สนิทกับแฟนคลับอะไรเงี้ยค่ะหนูก็คิดว่าเขาก็คงทำแบบนี้ได้กับผู้หญิงทุกคนอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คิดมากอะไรค่ะ
ณ moment นั้นนี่คุยอะไรกันอยู่คะถึงมีท่า love กัน
ณ moment นั้นก็ ร้องเพลงมั้งคะ
อืมร้องเพลงอะไรกันให้กันคะ
คงร้องเพลง LOVE นะคะใช่เพราะว่าเหมือนวันนั้นก็ มันก็นานมาแล้วเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่าคือรูปนั้นเราต้องยอมรับว่าถ่ายนานแล้วถ่ายตั้งแต่ช่วงแบบ หลายเดือนแล้วอะค่ะก็เลยแบบจำไม่ได้จริงๆว่าคุยอะไร
ถือว่าลองจีบกันใช่ไหมคะตอนนั้น
อ๋อไม่ได้จีบค่ะก็อาจจะแบบเป็นช่วง moment ที่หนูแบบกำลังเครียดไม่สบายใจอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเฮ้ยทำอะไรน่ารักน่ารักให้แบบเรารู้สึกขำอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าพี่เขาก็เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งเนาะอยากให้มองในภาพนี้มากกว่า
หวั่นไหวไหมคะ
หวั่นไหวไหมคะ <laughs> ก็ถามถึงความรู้สึกที่แบบมีคนคนนึงมาทำดีกับเรามาทำอะไรน่ารักกับเราก็รู้สึกดีค่ะแต่ก็ไม่ได้อย่าเรียกว่าหวั่นไหวเลยค่ะ
ภาพนั้นใครเป็นคนแคปเก็บไว้
อ๋อหนูเป็นคนแคปเองค่ะ
แล้วมันหลุดออกมาได้ยังไง
หลุดออกมาได้ยังไงคือก่อนหน้านี้หนูทำโทรศัพท์หายที่เทอร์มินอลอะไรเงี้ยก็แบบเป็นเครื่องที่แบบแจ็คพอตพอดีเพราะว่า หนูจริงๆแล้วหนูมีโทรศัพท์สองเครื่องซึ่งอีกเครื่องหนึ่งเนี่ยหนูไม่ค่อยได้ถือแต่วันนั้นเบอร์ก็เลยถือแล้ววางไว้แล้วเอ้าไม่ได้ล็อกหน้าจอพอดีแต่ว่าตรงเนี้ยค่ะก็ไม่ทราบว่าใครเก็บไปแต่ว่าจริงๆแล้วคือ รูปในนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะอะค่ะนอกจากรูปตอนประกวดกับรูป ที่เห็นอยู่เนี้ยค่ะก็โชคดีที่อีกเครื่องไม่หลุดเนาะ
แสดงว่าอีกเครื่องหนึ่งมีภาพ
ก็อีกเครื่องหนึ่งก็กลัวตัวเองอยู่นะ
เราแคปไว้ทำไมอะคะน้ำเพชร
แคปไว้ทำไมก็คือถามว่าเวลาที่แบบมีคนที่ทำอะไรน่ารักน่ารักให้เราเนาะเราก็ แคปเก็บไว้เป็นแบบเรื่องน่ารักน่ารักปกติอะค่ะอยากให้มองมุมแบบเป็นพี่ชายอยากแบบทำอะไรที่แบบคลายเครียดให้น้องสาวมากกว่าไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้น
กับกระแสตั้งใจหลุดของเราล่ะคะ
อะไรนะคะ
ที่เขาบอกว่าเราตั้งใจทำหลุด
คือถามว่าหนูตั้งใจทำหลุดไหมตรงเนี้ยหนูต้องขอยืนยันว่าหนูไม่ได้ตั้งใจทำให้หลุดเพราะหนูไม่ได้อยากเป็นข่าวกับพี่บัวขาวแต่หนูเข้าใจค่ะคือหนูเป็นคนที่มีภาพลบแล้วก็มีข่าวแรงๆมาทุกคนก็จะคิดหนูเป็นคนแรงหนูอยากเป็นกระแสหนูอยากอะไรเงี้ยไม่ว่าหนูจะพูดอะไรพูดจริงหรือว่าพูดโกหกทุกคนก็จะบอกว่าหนูแท้หนูแบบปลูกไร่สตรอเบอรี่ไปเรื่อยอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วได้เช็คกระแสในอินเทอร์เน็ตบ้างหรือเปล่าตอนนี้
เช็คค่ะก็ หลังจากที่ดูกระแสแล้วเนี่ยก็มีบางคนที่เข้ามาให้กำลังใจหนูขอบคุณมากๆนะคะที่เข้าใจถึงแบบความเป็นลูกผู้หญิงเหมือนกันตรงเนี้ยค่ะหนูแบบหนูขอโทษจริงๆที่หนูแบบไม่สามารถพูดอะไรไปมากกว่านี้ได้
แล้วมีกระแสออกมาว่าแบบว่าเราตั้งฉายาให้เราว่านางงามนาธานลวงโลกอะไรเงี้ย
ตรงนั้นห
นางงามนาธาน
นูก็ไม่ได้หลอกลวงอะไรใครนะคะเพราะว่าถ้าบอกว่าหนูเป็นนางงามนาธานเนี่ยหนูไปหลอกลวงใครคะซึ่งหนูก็บอกตลอดว่าหนูไม่ได้ไปไหนกับพี่บัวขาวก็ซึ่งตรงกันกับตามที่เขาพูดซึ่งตรงเนี้ยค่ะทำไมทุกคนถึงแบบมาด่าหนูฝ่ายเดียวทำไมแบบ ไม่ตั้งคำถามกับอีกฝ่ายหนึ่งบ้างว่า ทำไมถึง เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนี้หรือว่าเรื่องราวออกเป็นแบบนี้ทำไมเพราะว่าหนูรู้สึกว่า เรื่องราวพวกนี้มันวุ่นวายในชีวิตหนูมากๆแบบ คือ หนูเองอ่ะก็ถามว่าสภาพจิตใจดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นแล้วจากการที่โดนถล่มด่าไปรอบแรกแต่ว่าพอมีรอบสองกับเรื่องพี่บัวขาวเนี่ยหนูก็นอยนะคะหนูเป็นคนที่หนูมีแผลในใจอยู่แล้วอะค่ะหนูไม่ได้อยากให้แบบมีใครมาด่าหนูเยอะๆแบบทุกอย่างคือมันก็เสียสุขภาพจิตค่ะแบบ บางทีเราอยากไปทำอะไรเราอยากเช็คอินสตาแกรมเรานู่นนี่นั่นแต่ว่าอีกภาพหนึ่งก็โดนแบบโดนด่าเรื่องที่เราไม่ได้ทำอย่างเงี้ยเราก็เสียใจค่ะ
ที่หนูบอกว่าหนูไม่ได้ไปไหนมาไหนกับพี่เขาอ่ะก็ยังมีภาพหลุดที่ว่าเราไปเที่ยวด้วยกันอยู่นะ
ก็มีค่ะแต่หนูต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าหนูคงแบบ ไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะคือ ตามที่ทุกคนเข้าใจเลยแบบหนูไม่อยากแบบพูดถึง
แล้วที่บ้านว่าไงบ้างคะครอบครัวคุณแม่
คุณแม่ให้กำลังใจค่ะเพราะว่าตอนแรกๆแล้วเนี่ยคือ พี่เขาก็เหมือนกับให้กำลังใจเราให้กำลังใจครอบครัวเราก็เป็นปกติค่ะ
แต่ตอนมามีข่าวเนี่ยเราตลอดเลย
โ <laughs> เรียกได้ว่า คือหนูเองก็ยังไม่ใช่ดาราเนาะหนูก็ยังรู้สึกแปลกอยู่ที่แบบอุ้ยทำอะไรก็แบบ เป็นข่าวเลยแต่ว่าตอนเนี้ยหนูอะน้อยใจตัวเองนะคะที่แบบคือเกิดเป็นหนูอะเกิดเป็นน้ำเพชรทำอะไรก็ผิดแบบคือไม่ว่าจะรู้จักพี่บัวขาวหนูก็ผิดแล้ว เป็นไปไหนมาไหนพี่บัวขาวหนูก็ผิดไปซ้อมมวยหนูก็ผิดปฏิเสธว่าไม่ใช่แฟนกับพี่บัวขาวหนูก็ผิดแล้วสรุปแล้วเนี่ยหนูจะต้องทำยังไงให้หนูดูถูกบ้าง
แล้วตอนนี้คุยกับพี่บัวขาวยังคะเรื่องภาพที่หลุดมา
คือภาพที่หลุดมาไม่ได้คุยกันค่ะเพราะว่าหนูถือว่ามันเป็นภาพที่เป็นอดีตไปแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรส่วน ถ้าคำถามที่จะถามหนูเรื่องภาพไปถ่ายอะไรยังไงอะหนูขอให้มันเป็น moment ดีๆ moment นั้นที่แบบหนูมีกับพี่เขามากกว่า
คุยครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
คุยครั้งล่าสุดตอนที่พี่เขาส่งข่าวแรกมาให้ดูฉบับซูเปอร์บันเทิงที่พาดหัวข่าวมาว่าซื้อทองให้10 บาทอะไรเงี้ยแล้วก็ แล้วหนูก็ออกไปปฏิเสธแล้วว่าไม่ได้ซื้อให้10 บาทนะคะให้เป็นเพียงแค่พระเลี่ยมทองให้เนื่องในโอกาสวันเกิดซึ่งตรงเนี้ยค่ะหนูก็ชัดเจนนะคะหนูก็ไม่ได้มโนหรือว่าอะไรหนูอยากให้แบบว่าทุกคนที่เสพข่าวอยู่ตอนนี้ ได้ดูอีกมุมหนึ่งของหนูบ้างว่าตรงไหนที่แบบเอ้ยเราแบบ เราพูดจริงนะก็ขอให้มันเป็นความจริงต่อไปถึงแบบอีก10 ปีที่พี่มาถามหนูหนูก็ยังพูดเหมือนเดิมค่ะ
เราคิดจะไปขอโทษ
แต่ก่อนหน้านี้เหมือนกับว่าเราบอกว่าชีวิตนี้จะไม่มีพวกพี่บัวขาวทำไมถึงเก็บรูปเขาไว้ในโทรศัพท์อยู่
อืม
คือถามว่าคือวันที่บอกว่าชีวิตนี้จะไม่มีพี่บัวขาวแล้วทำไมเก็บรูปเขาไว้ที่โทรศัพท์อยู่ใช่ไหมคะคือตรงเนี้ยหนูจะบอกว่าหนูตั้งใจจะลบแล้วแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยก็คือยุ่งแล้วก็คือเปิดแบรนด์มิกิสกินแคร์มาใหม่ซึ่งแบบเปิดมาก็ขายดีอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็นั่งช่วยเขาตอบลูกค้าบ้างอะไรบ้างเงี้ยก็เลยลืมลบค่ะ
โทรศัพท์หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็เมื่อสองวันที่แล้วใช่หายที่เทอร์มินอล
เราคิดจะไปโทรขอโทษพี่บัวขาวไหมเพราะรูปก็มาจากเครื่องเรา
หนูคิดว่าควรจะโทรขอโทษกันไหม ตรงเนี้ยหนูก็ยอมรับค่ะว่ารูปมาจากเครื่องหนูแต่ว่ามันอาจจะเป็นความสะเพร่าของหนูจริงๆในนี้หนูก็ต้องขอโทษด้วยแต่เรื่องที่ เพจบัญชาเมฆทำกับหนูตรงเนี้ยค่ะใครรับผิดชอบคะ
แสดงว่าเราก็น้อยใจ
ถามว่าน้อยใจไหม คือสำหรับพี่บัวขาวเนี่ยหนูเฉยๆแต่หนูน้อยใจในเมื่อวันหนึ่งน่ะหนูก็เดินเข้าไปในค่ายมวยบัญชาเมฆในฐานะนักเรียนคนหนึ่งซึ่งวันที่หนูมีปัญหาหนูก็ไม่คิดเลยค่ะว่าทำไมคนที่เราไว้ใจคนที่เราแบบสนิทใจแล้วก็เชื่อว่าโรงเรียนบัญชาเมฆเนี่ยเป็นบ้านหลังที่อีกหลังหนึ่งของเราแล้วกันที่เข้าไปเนี่ยจะมีบรรยากาศที่แบบเป็นลูกอีสานเนาะแบบพูดเว้าภาษาอีสานกันได้แบบสบายใจหนูก็สบายใจที่จะอยู่ตรงนั้นแต่ในเมื่อวันนี้มีปัญหากับพี่บัวขาวทำไมเขาไม่แบบ เจรจากันทำไมไม่คุยกันแต่กลับทำร้ายหนูโดยการที่เอารูปหนูที่เป็นรูปแผลเป็นของหนูอะ
อื
มาแบบมาทำร้ายจิตใจกันแล้วก็ใช้ข้อความคำว่าผู้หญิงคนนี้จะอยากดังแบบเอามาเป็นกระแสอยากเป็นกระแสกับพี่บัวขาวปล่อยน้องเขาเถอะครับน้องเขาชอบเป็นข่าว
ม อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะปล่อยให้พี่บัวขาวโดดเดี่ยวเหรอครับแบบนี้ใช่ไหมคะเป็นการกระทำของโรงเรียนที่หนูเคยศรัทธาและภูมิใจ
อืม
แสดงว่าเราไม่พอใจ
ถามว่าไม่พอใจไหมหนูรู้สึกเสียใจแล้วหนูน้อยใจค่ะ
อืม
ว่าทำไมแบบถึงทำกับเราแบบนี้แล้วหนูเสียความรู้สึกค่ะ
จะเข้าเคลียร์ปัญหากับเขาไหมคะ
เขาเคลียร์ปัญหากับเขาไหมหนูไม่แล้วดีกว่าค่ะอยากให้เรื่องนี้จบแล้วก็ปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปแบบ ถามว่าหนูก็อยากจะพูดว่าแบบที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่า เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันทำให้ตัวหนูเองอะรู้แล้วว่า คือคนที่เราคิดว่าดีแล้วจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ดีแบบที่เราคิดแล้วก็ ขอเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นประสบการณ์ชีวิตอีกประสบการณ์
อันนี้ต้องขออนุญาตถามคือเหมือนเราบอกไม่พอใจที่เพจเขาโพสต์เกี่ยวกับเราว่าแบบไปเกาะดังคนก็อาจจะมองว่าเราเป็นคนตั้งใจปล่อยภาพเพื่อไปยืนยันความบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ตรงเนี้ยค่ะหนูต้องบอกเลยว่าแล้วแต่คนจะมองจริงๆเพราะ คือเกิดเป็นหนูเนาะคนอย่างหนูเนี่ยไม่ว่าจะพูดจริงหรือพูดโกหกทุกคนก็จะบอกหนูก็จะบอกแล้วว่าทุกคนก็มองว่าหนูโกหกอยู่ดีเพราะว่าตรงเนี้ยหนูก็ได้ยืนยันไปแล้วว่าหนูทำโทรศัพท์หายหนูไม่ได้ตั้งใจปล่อยถ้าหนูตั้งใจปล่อยถ้าหนูตั้งใจนะคะหนูจะปล่อยตั้งแต่ก่อนที่หนูจะประกวด หนูคิดว่าตรงนั้นอะตอนที่หนูยังไม่มีกระแสลบๆอย่างเงี้ยหนูคิดว่ามันจะเป็นบวกกับหนูมากกว่าเพราะว่าหนูเองก็รู้จักกับพี่บัวขาวมานานแล้วแต่ตรงเนี้ยค่ะไม่ได้มีใครที่หนูไม่ได้อยากที่จะเป็นข่าวกับพี่เขาเพราะหนูรู้ว่า
อืม อืม
คือหนูไม่ได้อยากทำร้ายตัวเองอะค่ะเป็นข่าวกับพี่เขาเนี่ย นอกจากที่หนูจะโดนคนไทยทั้งประเทศยำแล้วเนี่ยหนูคงจะโดนผู้หญิงทั้งโลกนะไปญี่ปุ่นหนูคงโดนแบบน้ำกรดสาดเลยมั้งคะเนี่ย
ถึงเดี๋ยวนี้แล้วกับบัวขาวยังมองหน้ากันติดไหมคะ
ก็ คือถ้ามีโอกาสได้เจอก็เข้าไปสวัสดีทักทายปกติค่ะแต่ถ้าถามว่าให้กลับไปสนิทเหมือนเดิมไหมก็คงไม่แล้วเพราะว่าเรื่องราวที่มันเกิดมาเนี่ยในขึ้นในวันนี้มันเป็นปัญหาในชีวิตของหนูมากมันทำให้แบบ หนูแบบจิตตกอ่ะแบบ ทำอะไรก็โดนด่าโดนว่าไปหมดเลยหนูก็เลย ที่หนูพูดออกไปว่าชีวิตนี้หนูจะไม่มีคำว่าพี่บัวขาวหนูอยากตัดปัญหาค่ะ
ยืนยันนะคะว่าเขาไม่จีบ
ก็ยืนยันว่าไม่จีบค่ะเพราะว่าสำหรับเขาหนูไม่รู้แต่สำหรับหนูคือขอให้มันปล่อยผ่านไปแล้วกัน
เราไม่ได้มโนไปเองใช่ไหมคะเพราะว่าเราบอกว่าเขาไม่ได้จีบแต่เรามีรูปแบบ love
อืม
คือหนูมโนไปเองไหมหนูก็ไม่ได้บอกว่าเขาจีบแล้วหนูก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรกับเขา
อย่างนี้เขาเห็นภาพว่าเรามีแบบ cap เก็บไว้ว่า love เนี่ยแสดงว่าเขาจะคิดว่าเราแบบคิดไปเองหรือเปล่า
อืม
หนูก็ไม่ได้คิดไปเองนะคะที่ผ่านมาหนูก็ไม่ได้คิดอะไร
อื เราเรื่องที่จะคืนสร้อยพี่เขาไหมคะเพราะเราจะไม่มีสร้อยในชีวิตแล้ว
เรื่องสร้อยเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นพระที่แบบ ก็เป็นพระที่หายากองค์หนึ่งอะไรเงี้ยซึ่ง ถามว่าตอนที่ให้เนี่ยมันก็มีคุณค่าทางจิตใจ ให้ได้ความรู้สึกดีๆอะไรเงี้ยค่ะถามว่าจะคืนไหมก็ ถ้าเขาอยากจะได้คืนหนูก็พร้อมที่จะคืนค่ะ
ทำไมเราไม่คืนเองคะ
ทำไมเราไม่คืนเองเพราะ คือหนูก็ไม่รู้ว่าฝั่งนั้นเขาคิดอะไรเหมือนกันคือการที่เขาให้เนี่ยเขาอาจจะคิดว่าเขาให้น้องสาวให้ด้วยความรู้สึกดีๆให้ด้วยความเป็นห่วงน้องสาวแต่ถ้าเราแบบเราคืนเองโดยที่แบบเราไม่ฟังเหตุผลอะไรของเขาเลยเนี่ยหนูคิดว่ามันเป็นการทำลายความรู้สึกกันมากกว่าตรงเนี้ยถ้าสมมติว่าพี่ชายอยากจะได้คืนเนาะหนูก็พร้อมที่จะคืนค่ะ
หลักแสนไหมคะ
โอ้ยไม่ค่ะก็เป็นสร้อยเส้นเล็กๆตามที่เห็นนะคะ
หมายถึงตัวพระอะค่ะ
ตัวพระ
อ๋อคิดว่าอย่าตีมูลค่าเลยค่ะเป็นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชิ้นหนึ่งดีกว่า
เหมือนว่ายังไงเราก็ไม่ตัดความสัมพันธ์กับเขาใช่ไหมคะสมมติว่าถ้าอนาคตข้างหน้าไปผ่านไปเป็นปีหรืออะไรเงี้ยค่ะมีสิทธิ์ที่จะกลับมาคุยกันสนิทกัน
คือตอนนี้ถามว่าก็คุยกันได้เหมือนเดิมแต่ว่าคือไม่ได้กลับมาสนิทสนมกันเหมือนเดิมเพราะว่าตัวหนูเองหนูก็ต้องโปรเทคตัวหนูเองด้วยเพราะตรงเนี้ยมันแบบ หนูกลายเป็นว่าเรื่องข่าวที่ออกมาอย่างเงี้ยค่ะกลายเป็นว่าหนูโดนด่าฟรีอย่างเดียวเลยแล้วซึ่งหนูเองก็ไม่ได้เริ่มทำอะไรเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้หนูก็เสียใจ
งั้นต่อไปเราจะแบบระวังตัวมากขึ้นไหมถ้าเราสนิทกับคนที่แบบมีชื่อเสียง
ใช่ค่ะหนูก็จะเก็บเรื่องนี้เป็นประสบการณ์แล้วทำให้ตัวหนูโตขึ้นมาอีกเพราะว่าเหมือนกับตอนที่แบบสนิทกับพี่เขาหนูก็ไม่ได้คิดนะเพราะหนูก็ยังแบบสนิทกันตั้งแต่หนู18อะไรเงี้ยค่ะหนูก็ยังเด็กๆอยู่ก็ไม่ค่อยได้คิดอะไรมากแต่ตรงนี้ก็คือจำแล้วค่ะจำเป็นบทเรียน
กลัวว่ามันจะส่งผลกระทบต่องานเราไหมจะรับงานหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ตรงเนี้ยค่ะหนูไม่อยากให้มองถึงแบบการที่หนูมีข่าวภาพลบหรือว่าตรงเนี้ยหนูจะทำงานไม่ได้หนูอยากให้ทุกคนเนี่ยมองในสิ่งดีๆที่หนูทำบ้างอย่างเช่น น้องหนูก็งงเหมือนกันแบบทำโครงการใจถึงใจทำสร้างกลุ่มใจถึงใจขึ้นมาเพื่อทำโครงการจิตอาสาพัฒนาโรงเรียนชนบทที่หนูไปมอบอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์การศึกษาให้กับน้องๆที่โรงเรียนบ้านชนะช่องโคตรงนี้ค่ะเมื่อวันที่ 25 ที่ผ่านมาหนูก็ว่าเอ๊ะทำเรื่องดีๆไม่เป็นข่าว <laughs> หนูก็แบบ ตรงนี้หนูก็ไม่ได้เสียใจนะคะแต่ คือตรงนี้หนูก็ไม่ได้เสียใจนะคะแต่แบบ หนูอยากให้ลองโฟกัสในสิ่งที่หนูทำดีๆสักแบบสัก 10% ก็ได้แล้วก็คืออยากจะ ว่าอะไรหนูอย่างเงี้ยหนูก็พร้อมที่จะน้อมรับค่ะก็ สุดท้ายนี้หนูก็ขอขอบคุณ คนที่ให้กำลังใจหนูทุกคนแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะที่วันนี้เมตตาหนูมากตั้งแต่วันที่หนูเข้ามายืนอยู่ในวงการตั้งแต่ประกวดเสร็จพี่ๆสื่อมวลชนไม่เคยทิ้งหนูไปไหนเลยหนูขอบคุณมากแล้วก็ขอขอบคุณคนที่เข้า มาให้กำลังใจหนูหนูขอบคุณนะคะสิ่งเหล่านี้ทำให้หนูเข้มแข็งแล้วก็ส่วนคนที่เข้ามาว่าหรือติชมหนูอะไรเงี้ยค่ะหนูก็จะขอเก็บตรงนี้ไว้ปรับปรุงตัวเองต่อไปในเรื่องที่หนูพลาดไปอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะเอามาทำตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ
โทรศัพท์หลังจากนี้เก็บอย่างดีเลยไหมคะ
โอ๊ยดีมากค่ะ <laughs> ให้พี่แพตตี้ถือตลอด
ไม่มีภาพหลุดแล้ว ไม่มีภาพหลุดมาแล้ว
กลัวไหมคะว่าจะมีแรงกว่านี้
อืม
คือแรงกว่านี้คือหนูก็รู้ตัวเองว่าไม่มีแล้วค่ะคือตรงเนี้ยหนู
อืม
ก็อยากจะฝากถึงตรงเนี้ยนะคะก็รีแล้วก็ format เครื่องให้หนูด้วยนะคะ
มั่นใจนะว่า
ใช่
ใจว่ามี
จะไม่มีคลิปเคลิบหลุด
ใช่
เป็นคลิป
ออกมา
คะที่ว่าเราไม่แคร์พี่บัวขาวตอนนี้เพราะเรามีคนอื่นแล้ว
อืม
โอ้ยไม่มีค่ะคือแบบหนู บอกแล้วตรงๆเลยค่ะสภาพจิตใจโสดมากเพราะว่าหนูไม่พร้อมที่จะเปิดรับใครเข้ามาจริงๆคือตรงเนี้ยหนูเองก็ หลังจากที่เป็นคนแบบ มีข่าวเช้าระดับประเทศมาเลยนะคะหนูก็เจียมตัวเองค่ะไม่กล้าเปิดใจให้ใครค่ะเพราะว่าก็คิดว่าไม่คงแบบ
อืม
เดี๋ยวทางนี้หน่อย
ไม่คงมาคิดว่าเขาคง ไม่มีใครคงจะมาจีบเราหรอกอะไรเงี้ย
อ๋อ
มีแฟน
จบเห็นหนุ่มมาส่ง
อื
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะคือเป็นไม่ใช่หนุ่ม
ม
เป็นใครคะ
ใครคะ
แล้วเป็นใครอะไรยัง
อ๋อ
<laughs> ก็เป็นพี่เลี้ยงเนี่ยแหละ
ไง
อ๋อ
ค่ะใช่
พี่เลี้ยงหนุ่มเนาะ
อ่า
ไม่ใช่
ดูเขินด้วยแล้วดูเขิน
พี่เลี้ยงเป็นเกย์เป็นกระเทยก็เยอะแยะไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นพี่ออยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
พี่โน พี่แพตตี้อะไรอย่างเงี้ยก็สลับสลับกันมาค่ะไม่มี
แต่เราดูเขินจัง
อืม
โอ้ยไม่เขินคือถามเรื่องหัวใจมันก็ต้องเขินธรรมดาแหละ
แล้ว อืมแล้วมีใครเข้ามาคุยบ้างแบบมาหยอดมาอะไรอย่างนี้บ้างไหม
โอ้ยไม่มีเลยค่ะตอนนี้นะคะก็
ไม่มีเลย
<laughs> คือหนูแบบอยากตั้งใจทำแบรนด์นิกิสกินแคร์ให้แบบประสบความสำเร็จก่อนแล้วก็
อืม
เรียนจบถึงปริญญาโทตามที่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพให้ทุนไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ทำให้พ่อแม่ภูมิใจนะแม่อยากเห็นใบปริญญาลูกเต็มแก่แล้ว
โอเคเนาะค่ะ
โอเคค่ะ